สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาบ้านค่ะที่ได้บรรยากาศร่มรื่นอยู่ในย่านชุมชนค่ะและใกล้แหล่งนิคมอุตสาหกรรมห้ามพลาดเลยสำหรับ อี พี นี้เพราะยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมบ้านในโครงการ Eastern Park View ค่ะโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะเดินทางสะดวกสบายนะคะอยู่ใกล้กับถนนห้วยปราบปวกแดงและถนนทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะโครงการนี้ค่ะยังห้อมล้อมไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติและเมฆไม้นานาพันธุ์ค่ะรวมถึงบรรยากาศภูเขาเขียวขจีเหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยมากๆเลยแหละค่ะและยังอยู่ในย่านชุมชนนะคะห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาโรงพยาบาลและศูนย์การค้าค่ะเพราะว่าโครงการเขานะคะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้านะคะ เทสโก้ โลตัส บิ๊กซีค่ะโรงพยาบาลปลวกแดงโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมค่ะและยังอยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม อีสเทิร์นซีบอร์ดค่ะนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้และนิคมอุตสาหกรรมบ่อวินค่ะเรียกว่าทำเลดีนะคะในย่านศรีราชานะคะภายในโครงการเองค่ะเขาก็ยังมีนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยละค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง CCTV ที่จะดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะสนามเด็กเล่นและสวนสาธารณะนะคะไว้บริการลูกบ้านด้วยฟังแบบนี้แล้วนะคะหลายๆท่านอาจจะอยากไปดูด้านในตัวบ้านแล้วถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งสองศูนย์ ค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถค่ะเป็นบ้านหลังมุมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะได้แอเรียนะคะด้านข้างของตัวบ้านค่ะเดินเข้ามาจากบริเวณประตูด้านหน้าจะเป็นบริเวณห้องโถงค่ะพื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้นะคะวางโซฟาชุดใหญ่อีกหนึ่งฝั่งค่ะสามารถวางเป็นชั้นวางทีวีหรือว่าตู้โชว์ได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้มีขนาด สิบเจ็ด ตารางวาค่ะบริเวณภายในห้องนอนมีพื้นที่ขนาดกว้างพอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตนะคะพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยล่ะค่ะเพิ่มเติมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้แบบที่คุณชื่นชอบเลยนะคะและความพิเศษค่ะก็คือจะมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ที่คุณสามารถที่จะเปิดรับลมและชมวิวบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ค่ะ บ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องน้ำนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เป็นพื้นที่ต่อเติมนะคะ พื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการทำครัวไทยนะคะ กับการเพิ่มเติมเคาน์เตอร์ครัว และเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาได้เลยค่ะ และยังสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านอีสเทิร์น พาร์ควิลล์ เริ่มต้นที่ปากซอยตลาดลุงอ้วน จากนั้นขับตามทางไป สองจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตามทางต่อไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่อยากได้บ้านสวยหลังนี้ในโครงการ Eastern Park View คุณสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดวันเพื่อรับชมสถานที่จริงค่ะ กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้ ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะพร้อมให้คำแนะนำและมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีทำเลในใจ คุณสามารถที่จะพิมพ์บอกทีมงานของเราไว้นะคะ แล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้หมดหน้าที่ของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ